French Kit ช่อง YouTube สำหรับเรียนภาษาฝรั่งเศสทั้งฟังพูดอ่านเขียน
On y va!
La robe Mondrian 1965 Yves Saint Laurent. C'est la collection hiver qui lance en 1965. Le couturier Yves Saint Laurent 1936 jusqu'à 2008. Lors d'un défilé, il présente des robes aux formes géométriques, inspirées du peintre Mondrian, d'où leur nom. สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิป Lecture นะคะ คือเป็นคลิปหัดอ่านภาษาฝรั่งเศส ในคลิป Lecture โดยทั่วไปเราก็จะเล่าเรื่องสัพเพเหระ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่อง La robe Mondrian เป็นกระโปรงในคอลเลกชันหนึ่งของ Yves Saint Laurent Yves Saint Laurent เป็นนักออกแบบเสื้อผ้าชาวฝรั่งเศส คิดว่าเพื่อนๆคงเคยได้ยินชื่อของเขาอยู่บ้าง เพราะว่าเขาก็มีผลงานออกมาเรื่อยๆ จนถึงปัจจุบันนี้นะคะ ชื่อของเขาออกเสียงอย่างนี้นะคะ Yves Saint Laurent Y V E S D T S X ท้ายคำไม่ออกเสียงนะคะ Y เวลาเป็นเสียงสระก็คือเป็นเสียง E Yves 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 Saint R E N T R E N A S R E N T Saint Yves Saint L A U R U ออกเสียง O L A U L R E N T Rent E N ออกเสียง on R E N T Rent Laurent. C'est la collection hiver qui lance en 1965 ก็แปลว่าเป็นคอลเลกชันที่เป็นคอลเลกชันฤดูหนาว hiver แปลว่าฤดูหนาว เคยเรียนคำศัพท์คำนี้ไปแล้วในเรื่องของ le temps météo นะคะ Qui lance ก็แปลว่าก็คือที่ปล่อยออกมาที่เริ่ม lance ก็ออกมาค่ะ ในปี 1965 คลิปเรื่องตัวเลขเดี๋ยวเราใส่ลิงก์ไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ ประโยคถัดมา Le couturier Yves Saint Laurent 1936 jusqu'à 2008 couturier ก็คือแปลว่าช่างตัดเสื้ออย่างนั้นนะคะ couturier le couturier un couturier C O U Q T U T R I E R R E couturier ได้ไหมคะ Lors d'un défilé, il présente des robes aux formes géométriques. ก็ lors เป็น un mot invariable เป็นคำที่ไม่เปลี่ยนรูปนะคะ ในที่นี้ก็หมายถึงว่าในการแสดงแฟชั่นโชว์ครั้งหนึ่ง défilé เป็นการแฟชั่นโชว์นะคะ Lors d'un défilé ในการแสดงแฟชั่นโชว์ครั้งหนึ่ง il présente des robes เขาได้เสนอ présente ก็เหมือนนำเสนอค่ะ verbe présenter il présente des robes เขานำเสนอกระโปรง 10 ชุด ในดีไซน์จากรูป forme géométrique ก็คือรูปทรงเรขาคณิตนะคะ ในgeométrique แปลว่า รูปทรงเรขาคณิต Inspiré du peintre Mondrian ก็คือได้รับแรงบันดาลใจ inspiré ก็เหมือนกับ inspire อะค่ะ แต่ว่าจะสังเกตว่า inspiré e accent aigu แล้วมี e แล้วก็มี s เพราะว่าเราพูดถึง robe พูดถึงกระโปรง กระโปรงเป็นคำนามเพศหญิง ดังนั้น เห็นไหมคะ พอเป็น adjective ที่ขยายกระโปรงเนี่ย จะต้องเป็นมี e เพราะว่าเป็นคำนามเพศหญิง เสร็จแล้ว des robes กระโปรง 10 ตัว ดังนั้นก็ต้องเป็นมี s ด้วยเป็นพหูพจน์ ดังนั้น inspiré ก็เลยต้องลงท้ายด้วย e s นะคะ ก็ได้รับแรงบันดาลใจจาก peintre Mondrian peintre P E I N T R E peintre ก็เป็นหมายถึงศิลปินนะคะ คนวาดรูปอะค่ะ คนทำรูปออกมานะคะคนทำงานศิลปะ ซึ่งกระโปรงชุดนี้ในคอลเลกชันนี้ก็ได้ชื่อมาจากชื่อคนนี้ Mondrian ผลงานของเขาก็ตัวอย่างที่เห็นอยู่ข้างล่างนะคะ เป็นผลงานศิลปะที่เป็นรูปทรงเรขาคณิต ชื่อของเขาก็คือ Piet Mondrian เป็นชาวฮอลแลนด์ ภาษาฝรั่งเศสก็ Hollandais เป็นผู้ชายนะคะ Hollandais ถ้าเป็นผู้หญิงก็ Hollandaise ดูตัวอย่างผลงานของเขาข้างล่างนะคะ L'art abstrait de Piet Mondrian ผลงานของเขาก็จะเป็นในรูปแบบนามธรรม abstract อะค่ะ มาดูวลีสุดท้ายของบทความนี้นะคะ D'où leur nom nom แปลว่าชื่อ nom nom แปลว่าชื่อ เขาพูดถึงที่มาของชื่อของชุดกระโปรงนี้ค่ะ กระโปรงนี้ชื่อว่า Mondrian ก็คือมาจากชื่อของศิลปินผู้ทำผลงานศิลปะชุดเรขาคณิตเนี่ยนะคะ แต่ทีนี้มาดูคำว่า leur n e u r leur คือเป็นdéterminant possessif ทำไมถึง leur ทำไมไม่ใช้ son nom son ใช้กับเอกพจน์ค่ะ nom เป็นคำนามเพศชาย ดังนั้นต้องเป็น son แต่ทีนี้พูดถึงกระโปรง 10 ตัวมีเป็นพหูพจน์ถูกไหมคะ ดังนั้นต้องใช้ leur l e u r leur เดี๋ยวเราใส่ลิงก์ déterminant เอาไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ เพื่อไปทบทวน มาดูคำศัพท์อีกคำหนึ่งนะคะ collection de haute couture couture เป็นคำนามเพศหญิง แปลว่าการตัดเย็บนะคะ couture c o u t u r e couture ดังนั้น o o ซึ่งแปลว่าสูงค่ะ h r u t O แปลว่าสูง แต่ทีนี้ couture เป็นคำนามเพศหญิงดังนั้น o ต้องเติม e กลายเป็น haute couture แล้วทีนี้ collection ก็แปลว่าก็เป็นเซต collection นะคะ collection de haute couture ก็แปลว่าเป็นเซตแฟชั่นชั้นสูงค่ะ การตัดเย็บชั้นสูง คงเคยได้ยินคนไทยออกเสียงว่าโอกูตู ก็คือมาจากคำนี้นะคะ คลิปนี้ก็จบแล้วนะคะ ก็ไว้เราจะทำพวกคลิปสัพเพเหระอย่างนี้ออกมาเรื่อยๆนะคะ จะพยายามทำสัปดาห์ละครั้ง แล้วก็ประกอบกับคลิปที่ออกเป็นคลิปหลักเกี่ยวกับไวยากรณ์อะไรพวกนี้นะคะ อีกคลิปหนึ่งสัปดาห์ละครั้งเหมือนกันพยายาม ก็ติดตามกันนะคะ เล่าเรื่องสัพเพเหระสนุกสนุกเป็นความรู้ไปด้วยในตัว แล้วก็หัดอ่านภาษาฝรั่งเศส ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย au revoir.